คู่กัดท็อปชั้นกับความลับในโลกออนไลน์ เสียงออดหมดคาบเรียนดังขึ้นยาวนาน ทว่ามันกลับจมหายไปในเสียงอื้ออึงของนักเรียนห้องม.5/1 ที่ต่างพากันถอนหายใจอย่างโล่งอก ราวกับเพิ่งผ่านพ้นสงครามเคมีมาหมาดๆ แต่สำหรับเซน เด็กหนุ่มเจ้าของแว่นตากรอบบางที่รับกับเรือนผมสีดำสนิท ซึ่งจัดทรงอย่างเป็นระเบียบเสมอ เสียงออดเป็นเพียงสัญญาณบอกว่า เขามีเวลาทบทวนบทเรียนเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยก่อนที่อาจารย์จะปล่อยเท่านั้น เขายังคงก้มหน้าจดบันทึกเนื้อหาสุดท้ายบนกระดานไวท์บอร์ด ด้วยลายมือบรรจงและตั้งใจทุกตัวอักษร ราวกับว่าทุกเส้นสายของสมการเคมี คือบทสวดศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องจารึกไว้ให้ครบถ้วน แสงแดดยามบ่ายที่ลอดผ่านบานหน้าต่างลงมากระทบกองหนังสืออ้างอิงกองสูงตระหง่านบนโต๊ะของเขา ราวกับสปอตไลท์ที่ส่องมาเพื่อตอกย้ำภาพลักษณ์อัจฉริยะสายขยัน ที่ทุกคนในโรงเรียนต่างยอมรับและแอบยำเกรง ทว่าในโรงเรียนที่มีแสงสว่างจ้าก็ย่อมมีเงาทอดผ่าน และเงาที่ว่านั้นกำลังทอดกายยาวอย่างเกียจคร้านอยู่บนโต๊ะตัวหลังสุดของห้อง ติณห์ เอนหลังพิงพนักเก้าอี้จนสุดพลังหาวอดใหญ่ สองขาเหยียดยาวใต้โต๊ะอย่างไม่คิดจะเกรงใจใคร บนโต๊ะเรียนของเขามีเพียงสมุดเล่มเดียวที่เปิดค้างไว้ หน้ากระดาษส่วนใหญ่ว่างเปล่า เว้นแต่ลายเส้นตัวการ์ตูนอัศวินในชุดเกราะ ที่กำลังต่อสู้กับมังกร ที่ถูกวาดทิ้งไว้อย่างไม่ใส่ใจ แต่กลับดูมีชีวิตชีวาอย่างน่าประหลาด เขามองแผ่นหลังที่ตั้งตรงแน่วของเซน ด้วยแววตากึ่งขบขันกึ่งเบื่อหน่าย คุณอันดับหนึ่งที่น่าภาคภูมิใจของทุกคน ช่างเป็นคนที่ใช้ชีวิตได้ตึงเครียดเสียเหลือเกินในสายตาเขา ทุกอย่างต้องเป๊ะ ทุกวินาทีต้องมีความหมาย ราวกับเป็นหุ่นยนต์ที่ถูกตั้งโปรแกรมมาเพื่อคำว่า สมบูรณ์แบบ น่าเบื่อชะมัด เอาแล้วนักเรียน คะแนนสอบกลางภาคออกมาแล้วนะ คนที่ได้คะแนนสูงสุดของสายชั้นในเทอมนี้ก็คือ ติณห์ 99.5 คะแนน สุดยอดมาก ขอเสียงปรบมือหน่อย เสียงปรบมือดังขึ้นเกรียวกราวจากทั่วทุกมุมห้อง ติณห์เพียงแค่ยกมุมปากขึ้นเล็กน้อยเป็นเชิงรับรู้ แต่สายตาคมกริบของเขากลับไม่ได้มองไปที่อาจารย์ แต่จ้องไปยังคนเดิมที่นั่งอยู่หน้าห้องไม่วางตา เขาสนใจปฏิกิริยาของคนคนนั้นมากกว่าเสียงชื่นชมใด และอันดับสองที่ตามมาติดๆคือ เซน 99 คะแนน สุดยอดมากทั้งคู่เลย เป็นคู่แข่งที่สมศักดิ์ศรีกันจริงๆ เซนกำด้ามปากกาในมือแน่นขึ้นโดยไม่รู้ตัว ข้อนิ้วขาวซีดขึ้นเล็กน้อย เขาเหลือบมองเจ้าของอันดับหนึ่งที่นั่งอยู่มุมห้องด้วยหางตาแวบหนึ่ง ก่อนจะรีบก้มหน้าลงซ่อนแววตาแห่งความผิดหวังที่พาดผ่านในใจ อีกแล้วสินะ แค่ครึ่งคะแนนที่เขาไม่มีวันตามทัน ไม่ว่าจะพยายามอดหลับอดนอนอ่านหนังสือมากี่คืน หรือทำโจทย์ฟิสิกส์เพิ่มอีกกี่ร้อยข้อ ช่องว่างนั้นก็ยังคงอยู่เสมอ มันเหมือนเส้นขนานที่ไม่มีวันบรรจบ เป็นความพ่ายแพ้เล็กๆ ที่ทับถมในใจจนเริ่มหนักอึ้ง ติณห์เห็นปฏิกิริยานั้นชัดเจน เขายกยิ้มอย่างที่ไม่มีใครเห็น การได้เห็นใบหน้าเรียบตึงของคู่แข่งคนเก่ง ฉายแววเจ็บใจจางๆ ถือเป็นความบันเทิงเล็กๆ น้อยๆ ที่ดีที่สุดในชีวิตนักเรียนที่แสนน่าเบื่อของเขา มันทำให้เขารู้สึกว่าอย่างน้อยในโลกนี้ก็มีคนหนึ่งที่ใส่ใจในชัยชนะของเขาอย่างจริงจัง แม้ว่าจะเป็นในแง่ลบก็ตาม ตกกลางคืน ในโลกที่ไม่มีใครรู้จักตัวตนที่แท้จริง บรรยากาศเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ถ้าอัศวินกริฟฟิน เหนื่อยเป็นบ้า วันนี้โดนอาจารย์ชมเรื่องคะแนนสอบต่อหน้าคนทั้งห้อง โคตรน่าเบื่อเลย สายตาทุกคนมองมาเหมือนฉันเป็นตัวประหลาด หน้าต่างแชทในเว็บบอร์ด ตำนานจอมเวทคนสุดท้าย เด้งขึ้นบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ของติณห์ เขานอนเอกเขนกอยู่บนเตียง พิมพ์ข้อความโต้ตอบกับเพื่อนสนิทออนไลน์เพียงคนเดียวของเขา จอมขมังเวท 88 จอมขมังเวท 88 โดนชมก็ดีแล้วนี่นา ของฉันสิ พลาดไปแค่ครึ่งคะแนนเดียวเอง น่าหงุดหงิดชะมัด คู่แข่งของฉันเป็นผู้อัจฉริยะ แต่ไม่เคยแสดงท่าทีว่าพยายามอะไรเลย วันๆเห็นแต่นั่งวาดรูปเล่น ไม่ก็หลับในห้อง แต่พอผลสอบออกมากลับได้ที่หนึ่งตลอด เห็นแล้วมันน่าโมโหจริง ๆ นะ ติณห์หัวเราะเบาๆ ช่างเป็นเรื่องตลกร้ายที่คู่แข่งที่จอมขมังเวท 88 พูดถึง คือตัวเขาเอง และเขาก็ไม่เคยบอกเพื่อนคนนี้เลยว่า ลายเส้นการ์ตูนที่เขาวาดเล่น ก็คือตัวละครอัศวินจากนิยายเรื่องนี้นั่นแหละ อัศวินกริฟฟิน คู่แข่งฉันก็น่ารำคาญพอกันนั่นแหละ เป็นพวกจริงจังกับชีวิตไปซะทุกเรื่อง คิ้วขมวดตลอดเวลา ไม่รู้จะเครียดไปถึงไหน เห็นหน้าแล้วอยากจะแกล้งให้ร้องไห้ทุกที อยากรู้จริง ๆ ว่าคนแบบนั้นจะทำหน้ายังไงเวลาเจอเรื่องที่ไม่คาดฝัน จอมขมังเวท 88 นายก็พูดเกินไป แต่ฉันเข้าใจนะ บางทีการมีคู่แข่งที่แตกต่างกันสุดขั้ว มันก็ทำให้เราอยากเอาชนะให้ได้จริง ๆ นั่นแหละ ว่าแต่ตอนล่าสุดของตำนานจอมเวทนายอ่านหรือยัง จอมเวทกำลังจะเดินทางเข้าป่าต้องสาปคนเดียวแล้วนะ ฉันละเป็นห่วงจริง ๆ อัศวินกริฟฟิน อ่านแล้วสิ ไม่ต้องห่วงหรอก จอมเวทน่ะเก่งจะตาย แต่ถึงจะพลาดท่า เดี๋ยวอัศวินอย่างฉัน ก็ต้องขี่กริฟฟินไปช่วยได้ทันเวลาอยู่แล้ว เชื่อใจกันหน่อยสิ ณ ห้องนอนอีกฟากหนึ่งของเมือง เซนยิ้มออกมาเป็นครั้งแรกของวัน เขารู้สึกผ่อนคลายทุกครั้งที่ได้คุยกับอัศวินกริฟฟิน เพื่อนเพียงคนเดียวที่เข้าใจและยอมรับในตัวตนที่ชอบนิยายแฟนตาซีของเขา โดยไม่เอาอันดับคะแนนหรือความคาดหวังใด ๆ มาตัดสิน ที่นี่เขาเป็นเพียงจอมขมังเวท 88 ไม่ใช่เซน นักเรียนดีเด่นที่ต้องแบกรับทุกอย่างไว้บนบ่า
ทั้งสองต่างไม่รู้เลยว่า เพื่อนสนิทที่คอยรับฟังและให้กำลังใจกันในโลกออนไลน์ คือคู่แข่งตัวฉกาจที่พวกเขาอยากจะเอาชนะให้ได้ในโลกแห่งความเป็นจริง และกำลังบ่นเรื่องของอีกฝ่ายให้กันและกันฟังอยู่ทุกคืน
เหมือนสวรรค์กลั่นแกล้ง หรืออาจจะเป็นนรกเล่นตลก เมื่ออาจารย์วิชาวิทยาศาสตร์ประกาศรายชื่อคู่โครงงานประจำภาคการเรียนด้วยรอยยิ้ม และคู่สุดท้ายที่ทุกคนรอคอย ตินกับเซนนะจ๊ะ อาจารย์คาดหวังกับคู่นี้เป็นพิเศษเลยนะเนี่ย ว่าต้องออกมาเป็นโครงงานระดับประเทศแน่นอน สิ้นเสียงประกาศ บรรยากาศในห้องเงียบกริบยิ่งกว่าป่าช้า ทุกสายตาจับจ้องมาที่สองอัจฉริยะประจำสายชั้น ราวกับกำลังดูฉากเปิดของสงครามโลกครั้งที่สาม บางคนอ้าปากค้าง บางคนแอบหยิบมือถือขึ้นมาเตรียมส่งข่าว เซนหน้าซีดเผือดราวกับกระดาษ ในหัวของเขาว่างเปล่าไปชั่วขณะ ขณะที่ตินถึงกับเลิกคิ้วสูงด้วยความประหลาดใจ ก่อนที่มุมปากจะยกขึ้นเป็นรอยยิ้มท้าทาย นี่มันน่าสนุกกว่าที่คิดไว้เยอะเลย การทำงานร่วมกันครั้งแรกของพวกเขา คือหายนะโดยสมบูรณ์แบบตามที่ทุกคนคาดการณ์ นี่คือแผนการทำงานทั้งหมด 15 หน้าของเรา เซนยื่นแฟ้มเอกสารหนาปึกให้ตินในห้องสมุดหลังเลิกเรียน เขาชี้ไปที่ตารางที่ตีไว้อย่างละเอียด ฉันแบ่งหัวข้อและกำหนดเวลาส่งงานย่อยไว้หมดแล้ว ถ้านายทำตามนี้ เราจะเสร็จก่อนกำหนด 2 สัปดาห์ และมีเวลาตรวจทานอีก 1 สัปดาห์เต็ม ตินรับแฟ้มมาเปิดดูผ่านๆ พลิกหน้ากระดาษไปมาสองสามที ก่อนจะปิดมันลงแล้ววางไว้ข้างตัว แผนของนายมันละเอียดเกินไป น่าเบื่อ เหมือนคู่มือประกอบเฟอร์นิเจอร์มากกว่าแผนงานสร้างสรรค์ น่าเบื่อ เซนขมวดคิ้วมุ่น นี่คือการทำงานอย่างมีระบบนะติน ไม่ใช่การวาดการ์ตูนเล่นในห้องเรียน เฮ้เฮ้เฮ้อย่าพาดพิงถึงผลงานศิลปะของฉัน ตินยกมือห้าม ฉันหมายความว่า โครงงานวิทยาศาสตร์มันต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ การทดลอง การค้นพบสิ่งใหม่ๆ ไม่ใช่ทำตามตารางเป๊ะๆเหมือนหุ่นยนต์ เราต้องหาข้อมูล ทดลอง แล้วปล่อยให้มันพาเราไปเจอสิ่งที่น่าสนใจกว่าในแผนสิ นั่นมันไร้แผน มันคือการเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ เรามีเวลาจำกัดนะ เซนสวนกลับทันควัน เสียงของเขาเริ่มดังขึ้นจนบรรณารักษ์ต้องส่งสายตาปรามมาทางพวกเขา การปะทะคารมดำเนินไปหลายวัน การทำงานไม่คืบหน้าแม้แต่น้อย เซนเคร่งเครียดกับการหาข้อมูลในห้องสมุดทุกเย็น จนแทบไม่ได้พักผ่อน ขณะที่ตินยังคงใช้ชีวิตสบายๆตามแบบฉบับของเขา แม้จะแอบไปยืมหนังสือจากห้องสมุดกลับไปอ่านที่บ้านกองโต และค้นคว้าข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างประเทศอยู่เงียบๆก็ตาม คืนหนึ่ง ขณะที่เซนกำลังจมอยู่กับกองหนังสืออ้างอิงจนดึกดื่น ความเหนื่อยล้าที่สะสมมาหลายวัน ก็จู่โจมเขาอย่างไม่ทันตั้งตัว ภาพตัวอักษรในหนังสือเริ่มพร่าเลือน เขาพยายามฝืนเปลือกตาที่หนักอึ้งไว้ แต่สุดท้ายก็ต้านทานไม่ไหว สติของเขาก็ดับวูบลง ฟุบหน้าลงไปกับหนังสือเล่มหนา ตินที่แอบนั่งอ่านหนังสืออยู่มุมหนึ่งของห้องสมุดมองภาพนั้นเงียบๆ เขาวางแผนจะกลับบ้านแล้ว แต่ขากลับไม่ยอมก้าวออกไปสักที เขามองคู่แข่งที่แข็งกร้าวของตัวเองในสภาพหมดแรงอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ใบหน้าที่เรียบตึงเสมอ บัดนี้ดูผ่อนคลายและไร้การป้องกัน เผยให้เห็นร่องรอยความอ่อนล้าใต้ดวงตาอย่างชัดเจน ขนตาแพยาว ทอดลงบนแก้มซีดๆดูเปราะบางอย่างน่าประหลาด เป็นครั้งแรกที่ตินมองเซนเป็นอย่างอื่นนอกเหนือจากคู่แข่งที่สมบูรณ์แบบ เขามองเห็นเพียงเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ที่แบกรับความคาดหวังของทุกคนไว้มากเกินไป จนร่างกายประท้วง เขานึกถึงข้อความของจอมขมังเวท88 ที่เคยบ่นเรื่องความกดดันจากที่บ้าน บางทีมันอาจจะหนักหนาสาหัสกว่าที่เขาจินตนาการไว้มาก ตินลุกขึ้นยืนอย่างเงียบเชียบที่สุด ถอดเสื้อคลุมนักเรียนของตัวเองออก แล้วบรรจงคลุมลงบนร่างของเซนที่หลับไหลอย่างแผ่วเบา กลิ่นแดดอ่อนๆจากเสื้อของเขาโชยมา สัมผัสอุ่นจากเนื้อผ้าทำให้เซนขยับตัวเล็กน้อย และซุกใบหน้าเข้ากับแขนของตัวเอง แต่ก็ไม่ได้ตื่นขึ้นมา ตินยืนมองภาพนั้นอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะหันหลังเดินจากไป ทิ้งไว้เพียงความอบอุ่น และความรู้สึกสับสนที่ก่อตัวขึ้นในใจของตัวเอง ความรู้สึกที่คล้ายกับความห่วงใย
ฉันเบื่อห้องสมุดแล้ว บรรยากาศมันน่าอึดอัด ไปหาแรงบันดาลใจข้างนอกกัน ตินประกาศกร้าวในวันต่อมา พร้อมกับลากแขนเซนที่ยังคงดูเหมือนซอมบี้เดินได้ออกมาจากแหล่งกบดานประจำ ปล่อยนะติน ฉันจะอ่านหนังสือ งานยังไม่คืบหน้าเลย เซนพยายามขัดขืน แต่แรงของตินมีมากกว่าที่คิด ไปร้านหนังสือเก่ากัน ฉันได้ยินว่ามีหนังสือวิทยาศาสตร์ฉบับพิมพ์ครั้งแรกหายากอยู่ที่นั่น อาจจะเจอไอเดียดีๆก็ได้ ตินอ้างเหตุผลข้างๆขู่ๆแต่ก็ลากเซนออกมาได้สำเร็จ ร้านหนังสือเก่าที่ว่าตั้งอยู่ในซอยเล็กๆ บรรยากาศข้างในเต็มไปด้วยกลิ่นอายของกระดาษและกาลเวลาที่อบอวลไปทั่ว ตินเดินสำรวจไปทั่วอย่างไม่รีบร้อน ขณะที่เซนยังคงทำหน้าบึ้ง แต่สายตาก็อดสอดส่องไปตามชั้นหนังสือสูงท่วมหัวไม่ได้ ความเป็นหนอนหนังสือในตัวเขาเริ่มทำงาน และแล้วสายตาของเขาก็ไปสะดุดเข้ากับบางสิ่งบนชั้นหนังสือแฟนตาซีที่ซ่อนตัวอยู่มุมในสุดของร้าน
ตำนานจอมเวทคนสุดท้าย ฉบับพิเศษปกแข็ง เซนพึมพำกับตัวเองเบาๆ แววตาของเขาเป็นประกายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เขาลืมเรื่องโครงงานและความขุ่นเคืองที่มีต่อตินไปชั่วขณะ เดินตรงเข้าไปหยิบหนังสือเล่มนั้นขึ้นมาลูบไล้ปกเลงของมันอย่างทนุถนอม รอยยิ้มเล็กๆ ที่จริงใจ ปรากฏขึ้นบนใบหน้าเป็นครั้งแรกในรอบหลายวัน ตินแอบมองปฏิกิริยานั้นจากมุมหนึ่งของร้าน ท่าทางแบบนั้น แววตาแบบนั้น มันคุ้นๆอย่างน่าประหลาด เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน ติง เสียงแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชันเว็บบอร์ดดังขึ้นพร้อมกันจากโทรศัพท์ของคนทั้งสอง ตินรีบหยิบของตัวเองขึ้นมาดูก่อน จนชะงัก ข้อความจากระบบแจ้งว่า อัศวินกริฟฟิน ได้รับความคิดเห็นใหม่ ในกระทู้ที่เขาเพิ่งตั้งเมื่อเช้า เขากำลังจะเงยหน้าขึ้น แต่แล้วก็ได้ยินเสียงพึมพำจากคนที่ยืนอยู่ไม่ไกล ให้ตายสิ อัศวินกริฟฟินตอบกลับมาเร็วจริง ๆ เลยนะ เซนบ่นอุบอิบตามความเคยชิน ก่อนจะรีบก้มหน้าพิมพ์ข้อความตอบกลับไปอย่างรวดเร็ว นิ้วเรียวของเขาเคลื่อนไหวบนหน้าจออย่างคล่องแคล่ว โลกทั้งใบของเขาพลันหยุดหมุน เสียงหนังสือตก เสียงคนเดิน ทุกอย่างเงียบหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจที่เต้นรวนอยู่ในอก อัศวินกริฟฟิน คือเขา จอมขมังเวท88 คือคนที่กำลังบ่นว่าเขาตอบแชทเร็ว ภาพของคู่แข่งสายขยันที่จริงจังกับชีวิต ที่กำลังยืนยิ้มอย่างมีความสุขกับนิยายเล่มโปรด ซ้อนทับกับภาพของเพื่อนสนิทออนไลน์ที่คอยปรับทุกข์และหัวเราะให้กับมุกตลกของเขาทุกคืน มันคือคนคนเดียวกัน ตินยืนนิ่งราวกับถูกสาป ความรู้สึกหลากหลายประเดประดังเข้ามาพร้อมกัน ทั้งตกใจ ขบขัน และบางอย่างที่เขาเองก็ยังไม่เข้าใจ เขามองเซนที่กำลังก้มหน้ายิ้มกับหน้าจอโทรศัพท์ ภาพของคู่แข่งที่น่ารำคาญที่เขาเคยสร้างไว้ในหัว ได้พังทลายลงอย่างสิ้นเชิง เหลือเพียงภาพของจอมขมังเวท 88 เพื่อนสนิทของเขาที่ยืนอยู่ตรงหน้าในโลกแห่งความเป็นจริง เปราะบางและน่าทนุถนอมมากกว่าที่เขาเคยคิดไว้มาก หลังจากรู้ความจริง ตินก็ไม่ได้ปริปากบอกใคร เขากลับรู้สึกสนุกกับสถานการณ์นี้อย่างบอกไม่ถูก การแกล้งหยอกเซนในตอนนี้มันมีความหมายมากกว่าเดิม มันไม่ใช่แค่การแหย่คู่แข่ง แต่เป็นการหยอกเพื่อนสนิทที่ยังไม่รู้ความจริง เขาสามารถเห็นปฏิกิริยาของจอมขมังเวท 88 ได้แบบเรียลไทม์ ซึ่งมันน่าสนุกกว่าการจ้องหน้าจอเยอะ คืนหนึ่งในเว็บบอร์ด จอมขมังเวท 88 เครียดจังเลย อาทิตย์หน้าต้อง present โครงงานแล้ว ที่บ้านคาดหวังกับฉันไว้สูงมาก พ่อบอกว่าโครงงานนี้อาจจะเป็นใบเบิกทางเข้ามหาวิทยาลัยดีๆ ได้เลย ฉันกลัวว่าจะทำพวกเขาผิดหวัง รู้สึกเหมือนแบกโลกไว้ทั้งใบเลย บางทีก็อยากจะโยนทุกอย่างทิ้ง แล้วหนีไปอยู่ในโลกของนิยายจริง ๆ ตินอ่านข้อความนั้นแล้วขมวดคิ้ว เขารู้ดีว่าเซนจริงจังแค่ไหน และความกดดันนั้นก็คงไม่ใช่เรื่องล้อเล่น คำว่าแบกโลกไว้ทั้งใบที่เซนพิมพ์ออกมา มันดูหนักหนาเกินกว่าที่เด็กม.ปลายคนหนึ่งควรจะรู้สึก วันต่อมาที่โต๊ะเรียนของเซน มีนมกล้วยยี่ห้อโปรด ที่เขาเคยบ่นในบอร์ดว่าอยากกินวางอยู่ พร้อมกับโพสต์อิทแผ่นเล็กๆ ที่มีลายมือหวัดวัด แต่ดูตั้งใจเขียนแปะไว้ เติมพลังหน่อย พักบ้างก็ได้นะ คุณอันดับสอง โลกน่ะ ปล่อยให้พวกซูเปอร์ฮีโร่เขาแบกไปเถอะ เซนหยิบนมกล่องนั้นขึ้นมาดูด้วยความงุนงง ใครกัน เขามองไปรอบตัวก็ไม่พบผู้ต้องสงสัย แต่เมื่อสายตาปะทะเข้ากับสายตาของตินที่นั่งอยู่โต๊ะหลังสุด อีกฝ่ายก็เลิกคิ้วให้เขากวนๆแล้วหันไปทางอื่นอย่างเร็วเกินไป หัวใจของเซนเต้นผิดจังหวะไปชั่วขณะ เป็นไปไม่ได้นะ ตินเนี่ยนะ เขาจะรู้ได้ยังไงว่าเราอยากกินนมกล้วย แล้วประโยคบนโพสต์อิทนั่น มันช่างเหมือนกับที่เขาเพิ่งระบายไปเมื่อคืนไม่มีผิด แต่ถึงอย่างนั้นความอบอุ่นบางอย่างก็แล่นริ้วขึ้นมาในใจ การกระทำที่เหมือนจะยียวนกวนประสาท แต่กลับแฝงความห่วงใยอย่างน่าประหลาดนี้ทำให้เซนสับสนอย่างรุนแรง เขาเริ่มมองตินต่างไปจากเดิม จากแค่คู่แข่งที่น่าหมั่นไส้ กลายเป็นบุคคลลึกลับที่เขาอยากทำความเข้าใจมากขึ้น และที่สำคัญ เขาไม่ได้รู้สึกไม่ชอบใจกับการกระทำนี้แม้แต่น้อย ยิ่งใกล้วันพรีเซนต์ เซนก็ยิ่งจมดิ่งอยู่กับความเครียด เขาหมกตัวอยู่ในห้องสมุด แก้ไขสไลด์นำเสนอซ้ำไปซ้ำมาเป็นรอบที่10ไม่ยอมกินไม่ยอมพัก ขอบตาของเขาคล้ำลงอย่างเห็นได้ชัด จนตินเริ่มทนดูไม่ไหว พอได้แล้ว ตินเดินตรงเข้ามาปิดโน้ตบุ๊กของเซนอย่างแรงจนเกิดเสียงดังปึ๊ก ทำอะไรของนาย ฉันยังทำไม่เสร็จนะ เซนเงยหน้าขึ้นมาโวยวายเสียงแหบแห้ง สภาพนายดูไม่ได้แล้ว เหมือนวิญญาณมากกว่าคน ตินพูดเสียงเข้ม ไปกับฉันเดี๋ยวนี้ ไม่พูดพร่ำทำเพลง เขารวบข้อมือเซนแล้วลากออกมาจากห้องสมุด ท่ามกลางสายตาตะลึงของทุกคน จะพาฉันไปไหน ปล่อยนะ ฉันไม่มีเวลามาเล่นกับนายนะติน ไปพักสมองไง สมองที่ดีต้องได้พักบ้างสิคุณอัจฉริยะ ไม่งั้นมันจะระเบิดเอาได้นะ สถานที่ที่ตินลักพาตัวเซนมาคืออาร์เคดเซ็นเตอร์ที่ส่งเสียงดังสนั่นหวั่นไหว แสงไฟนีออนสาดส่องไปทั่ว สถานที่ที่ขัดกับภาพลักษณ์ของเซนอย่างสิ้นเชิง ฉันไม่เล่น เซนยืนยันเสียงแข็ง กอดอกมองไปรอบๆอย่างไม่ไว้ใจ พนันกันไหมล่ะ ถ้าฉันชนะเกมแข่งรถเกมนี้ นายต้องเลิกทำหน้าเครียด และสนุกไปกับมัน1 ชั่วโมงเต็ม แต่ถ้าฉันแพ้ ฉันจะช่วยนายทำสไลด์ทั้งคืนเลย ตินยื่นข้อเสนอที่เซนผู้รักการแข่งขันปฏิเสธไม่ได้ เกมแข่งรถเริ่มต้นขึ้น ตอนแรกเซนยังคงฝืนและเล่นไปอย่างกันๆ แต่เมื่อได้ยินเสียงหัวเราะเยาะของติณห์ที่ขับรถปาดหน้าเขาไป สัญชาตญาณแห่งการแข่งขันก็ถูกปลุกขึ้นมา เขากลับมามีสมาธิ เหยียบคันเร่งและหักพวงมาลัยอย่างคล่องแคล่ว แซงรถของติณห์ไปเล่นในช่วงโค้งสุดท้ายอย่างฉิวเฉียด เฮ้ย โกงนี่หว่า ติณห์โวยวาย แต่ในแววตากลับเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ใครโกง ไม่มี นายมันอ่อนเองต่างหาก เซนเผลอตะโกนกลับไป พร้อมกับเสียงหัวเราะที่หลุดออกมาอย่างไม่รู้ตัว มันเป็นเสียงหัวเราะที่ดังและจริงใจ อย่างที่เขาไม่ได้หัวเราะมานานแล้ว ติณห์มองภาพนั้นแล้วยิ้มออกมา รอยยิ้มที่อ่อนโยนอย่างแท้จริง เขาลากเซนไปเล่นเกมเต้น เกมคีบตุ๊กตา ซึ่งติณห์คีบตุ๊กตากริฟฟินตัวเล็กได้แล้วยัดใส่มือเซน และเกมยิงปืน ทุกเสียงหัวเราะและรอยยิ้มของเซนในวันนี้ เหมือนค้อนที่ค่อยๆ ทุบกำแพงน้ำแข็งรอบตัวเขาให้พังทลายลงมา วันนั้นเป็นครั้งแรกที่เซนยอมทิ้งแผนการทั้งหมดของตัวเอง และปล่อยให้ติณห์เป็นฝ่ายนำ เขาได้ปลดปล่อยความเครียดทั้งหมดไปกับเสียงเกมและความท้าทายไร้สาระ กำแพงสูงใหญ่ที่กั้นระหว่างพวกเขาทั้งสองคน ได้พังทลายลงอย่างสิ้นเชิงในวันนี้เอง
หลังจากการลักพาตัววันนั้น บรรยากาศระหว่างคนทั้งสองก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด เช้าวันต่อมาในห้องสมุด แทนที่จะนั่งแยกกันคนละมุม ติณห์กลับลากเก้าอี้มานั่งลงข้างๆเซนหน้าตาเฉย มาทำไม เซนถามเสียงเรียบ แต่ก็ไม่ได้ไล่ ก็มาช่วยทำโครงงานไง แพ้พนันแล้วนี่ ติณห์ตอบพลางยักไหล่ ก่อนจะชะโงกหน้าดูหน้าจอโน้ตบุ๊กของเซน โห ยังอยู่ที่เดิมเลยนี่หวะถ้านายไม่ไปอาเขตกับฉันเมื่อวาน ป่านนี้สมองคงละลายไปแล้วมั้งเนี่ย เซนไม่ตอบ แต่หูของเขาขึ้นสีแดงจางๆ เขายอมรับในใจว่าเมื่อวานมันช่วยได้มากจริงๆ วันนี้หัวของเขารู้สึกโล่งและปลอดโปร่งอย่างน่าประหลาด การทำงานร่วมกันครั้งนี้แตกต่างจากครั้งก่อนๆ โดยสิ้นเชิง ติณห์ไม่ได้ขัดทุกอย่างที่เซนเสนออีกต่อไป แต่กลับให้ความเห็นที่น่าสนใจ ไอเดียนี้ดีนะ แต่ถ้าเราลองเพิ่มการทดลองแบบนี้เข้าไปอีกนิด มันอาจจะทำให้ผลลัพธ์น่าทึ่งขึ้นไปอีก เซนที่เปิดใจมากขึ้นก็ยอมรับฟัง แล้วนายคิดว่าจะควบคุมตัวแปรยังไง พวกเขาสองคนนั่งถกเถียงกัน แลกเปลี่ยนความรู้กันอย่างออกรส มันไม่ใช่การปะทะ แต่เป็นการผสมผสานที่ลงตัว ความคิดสร้างสรรค์ที่ไร้กรอบของติณห์เข้ากันได้ดีกับความละเอียดรอบคอบของเซนอย่างไม่น่าเชื่อ กำแพงแห่งการแข่งขันได้แปลเปลี่ยนเป็นสะพานแห่งความเข้าใจ โดยที่ทั้งสองไม่รู้ตัว
วันพรีเซนต์โครงงาน เซนและติณห์ยืนอยู่หน้าชั้นเรียนในสภาพที่ผ่อนคลายกว่าที่ทุกคนคาดไว้ พวกเขาดูเข้าขากันอย่างน่าประหลาด มีการสบตากันและพยักหน้าให้กันเป็นระยะ ราวกับซ้อมกันมาเป็นอย่างดี โอเค เริ่มได้เลยจ้ะ อาจารย์ให้สัญญาณ เซนพยักหน้าให้ติณห์ก่อน จะเสียบแฟลชไดรฟ์เข้ากับคอมพิวเตอร์ แต่แล้วหายนะก็บังเกิด Error File Corrupted ข้อความสีแดงฉานปรากฏขึ้นบนหน้าจอโปรเจคเตอร์ เซนหน้าซีดเผือด เขาลองเสียบใหม่ ดึงออกแล้วเสียบอีกครั้ง แต่ผลลัพธ์ก็ยังเหมือนเดิม เหงื่อเย็นๆผุดขึ้นตามไรผม ความหวังทั้งหมดของเขาพังทลายลงตรงหน้า ความคิดของเขาว่างเปล่า ทุกอย่างที่เตรียมมา มันจบแล้ว จบแล้ว เซนพึมพำเสียงสั่นเครือ มือของเขาสั่นจนควบคุมไม่ได้ เขากำลังจะหันไปบอกอาจารย์ว่าพวกเขายอมแพ้
หมับ มืออุ่นและใหญ่ของตินคว้ามือที่เย็นเฉียบของเขาไว้แน่น เซนเงยหน้าขึ้นสบตากับคู่แข่งของเขา ไม่สิ กับเพื่อนของเขา สายตาของตินในตอนนี้นิ่งและจริงจังอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน มันส่งความเชื่อมั่นมาให้เขาอย่างเต็มเปี่ยม เชื่อใจฉัน ตินพูดเสียงเรียบแต่หนักแน่น ทุกถ้อยคำชัดเจน เหมือนที่อัศวินเชื่อใจจอมเวทคำพูดนั้นราวกับสายฟ้าที่ฟาดลงมากลางใจของเซน อัศวิน จอมเวท เขามองหน้าตินด้วยความตลกทึ่งสุดขีด ทุกชิ้นส่วนของจิ๊กซอว์ในหัวเขาต่อกันจนสมบูรณ์ นมกล้วย ร้านหนังสือ คำพูดที่เหมือนกับในแชท แต่เวลานี้ไม่มีให้ประหลาดใจอีกแล้ว มีเพียงความเชื่อใจที่ก่อโตขึ้นอย่างรวดเร็วและหนักแน่น เซนพยักหน้าช้าๆ สูดหายใจเขาลึกๆ เอาละครับ ตินหันไปพูดกับอาจารย์และเพื่อนๆ ด้วยรอยยิ้มมั่นใจ พอดีไฟล์เรามีปัญหานิดหน่อย ไม่เป็นไรครับ งั้นเรามาเริ่มการนำเสนอแบบสดๆกันเลยดีกว่า เพราะข้อมูลทั้งหมดอยู่ในหัวของเราทั้งสองคนแล้ว แล้วการด้นสดที่ยอดเยี่ยมที่สุดในประวัติศาสตร์ของโรงเรียนก็ได้เริ่มต้นขึ้น ตินเป็นคนเปิดเรื่องด้วยเสน่ห์และวาทศิลป์ที่เขามี เขาวาดภาพรวมของโครงงานได้อย่างน่าติดตามและเข้าใจง่าย จากนั้นก็ส่งต่อให้เซนด้วยการพูดว่า และในส่วนของทฤษฎีที่ซับซ้อน ผมขอยกให้ผู้เชี่ยวชาญตัวจริงอย่างคุณเซนเป็นคนอธิบายครับ เซนที่ได้สติกลับมาแล้วก็รับช่วงต่อได้ไร้ที่ติ เขาอธิบายทฤษฎีและผลการทดลองที่อยู่ในหัว ได้อย่างแม่นยำและละเอียดละออ เมื่อคนหนึ่งติดขัด อีกคนก็จะช่วยเสริม เมื่อคนหนึ่งต้องการข้อมูล อีกคนก็จะตอบได้ทันที ราวกับพวกเขาคือสมองคนเดียวกัน พวกเขาทั้งสองคนคือทีมที่สมบูรณ์แบบที่สุด การนำเสนอจบลงพร้อมกับเสียงปรบมือที่ดังสนั่นกึกก้องไปทั่วทั้งห้อง พวกเขาคว้าชัยชนะมาได้อย่างงดงามที่สุด คืนนั้น หลังความวุ่นวายทั้งหมดจบลง ตินนัดเซนให้ไปเจอกันบนดาดฟ้าของโรงเรียน สถานที่ที่พวกเขาไม่เคยมาด้วยกันมาก่อน ลมเย็นๆพัดมาเบาๆ ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว ทั้งสองยืนพิงขอบระเบียงเงียบกันอยู่ครู่หนึ่ง ไม่มีใครเริ่มบทสนทนาก่อน ต่างคนต่างดื่มด่ำกับความสำเร็จ และความรู้สึกที่ยากจะอธิบาย ติณห์เป็นฝ่ายทำลายความเงียบ เขายื่นโทรศัพท์มือถือของตัวเองให้เซน บนหน้าจอเปิดหน้าโปรไฟล์เว็บบอร์ดค้างไว้ ชื่ออัศวินกริฟฟิน ปรากฏเด่นราอยู่ตรงนั้น พร้อมกับรูปโปรไฟล์ที่เป็นลายเส้นเดียวกับที่ติณห์ชอบวาดในสมุด เซนรับมาดู ดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ แม้จะพอเดาได้แล้วก็หมาย แต่การได้เห็นหลักฐานยืนยันตรงหน้า ก็ยังทำให้หัวใจเขาเต้นรัวอยู่ดี ก่อนที่เขาจะปล่อยเสียงหัวเราะออกมาเบาๆ มันเป็นเสียงหัวเราะของคนที่ปลดปลงในความบังเอิญของโชคชะตา มันเหลือเชื่อ โลกมันจะกลมอะไรขนาดนี้ หลังจากเสียงหัวเราะจางลง บรรยากาศก็เปลี่ยนเป็นความเงียบที่อบอุ่นและสบายใจ
เซนเป็นคนพูดก่อน เสียงของเขาเบาแต่ชัดเจน ตลอดมา ฉันคิดว่ากำลังสู้กับศัตรูที่เก่งกาจและน่ารำคาญ แต่จริงๆแล้ว กลับมีเพื่อนที่ดีที่สุดคอยอยู่ข้างๆมาตลอดโดยไม่รู้ตัว ตินยิ้มอย่างอ่อนโยน รอยยิ้มที่เซนไม่เคยเห็นเมื่อก่อน มันเป็นรอยยิ้มที่ปราศจากการเยาะเย้ยใดๆสำหรับฉัน พอได้รู้ความจริง ฉันก็ไม่เคยเห็นว่ามีสองคนนั้นหรอก มีแต่เซนคนเดียวที่ฉันอยากรู้จักให้มากขึ้น ทั้งในโลกนั้นแล้วก็โลกนี้ เซนเงยหน้าขึ้นสบตากับตินตรงๆ แววตาหลังกรอบแว่นจริงจังกว่าครั้งไหน และตอนนี้เราเป็นอะไรกัน ยังเป็นคู่แข่งกันอยู่หรือเปล่า ตินส่ายหน้าช้าๆ เขาขยับเข้าไปใกล้เซนอีกหนึ่งก้าวระยะห่างของพวกเขาลดลงจนสัมผัสได้ถึงลมหายใจอุ่นๆของกันและกัน ฉันว่า ตินพูดเสียงทุ้มต่ำ แววตาของเขาสะท้อนแสงดาวระยิบระยับ ฉันว่า เราเป็นได้มากกว่านั้นนะ เรื่องราวทั้งหมดจบลงที่ตรงนั้น ที่สายตาสองคู่ที่มองประสานกันอย่างมีความหมาย ทุกอย่างชัดเจนโดยไม่ต้องมีคำพูดใด ๆ เพิ่มเติมอีกต่อไป จากคู่แข่งอันดับหนึ่ง สู่เพื่อนสนิทในโลกออนไลน์ และในที่สุด ก็ได้กลายมาเป็นคนรู้ใจของกันและกันในโลกแห่งความจริง การเดินทางที่แสนยาวนาน และเต็มไปด้วยการแข่งขันของพวกเขาได้จบลง และการเดินทางครั้งใหม่ในฐานะคนรู้ใจ เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นเอง
จบลงแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟังจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ จากช่องของเรานะครับ ขอบคุณครับ